สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ มื้อนี้พิกัดก็ยังอยู่บ้านดงบัง หมู่3ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนมา เก็บภาพบรรยากาศอยู่ทงอยู่ถ้ำ เปิดราคาขายควายพ่อใหญ่ทั้งบ้าน ดงบังก่อน พ่อใหญ่เบิดว่าซั่น ควายแล้วกำลังนอนน้ำ พ่อใหญ่เบิดทั้งบ้านดงบังพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนมาเห็นเราเลี้ยงควายอยู่นี่ เราว่าจะเปิดราคาขายอยู่ โอ้เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
35เพิ่นให้28
<laughs> พ่อใหญ่สวัสดีครับผม พ่อใหญ่โรเบิร์ตเห็นเราซื้อแล้วโว้ยจะไปว่าฝรั่งเลี้ยงควายเด้อพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เบิร์ดทั้งบ้านดงบัง เอาใส่แล้วตัวใดล่ะพ่อใหญ่คือมุดน้ำคือมีซีรี
อยู่พี่
เออเบิ่งแตะหนามก็เลยดอก โอ้เขาใหญ่นี่บ่ โอ้เขาคาราบาว
นี่ละ
เขาคาราบาว โอ้แม่คอกแม่หลักบ่พ่อใหญ่เพิ่นได้จักลูกแล้วนี่
บ่ได้ลูกสี่ลูก
ฮะ
ได้ลูกสี่ลูกแม่คอกมันไปแล้วแม่คอกมันน่ะ
บ่ โอ้สี่ลูกกัน
แค่แนวแม่คอกไปแล้ว
สี่ลูกกันนุ่มๆมีดอกกล้วยเนาะ เออ เนี่ยลูกสี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังนอนน้ำมีลุงกวนมารบกวนเพิ่นเห็นบ่เนี่ย
มันตั้งพันเขาใหญ่เขายาว
โอ้ กล้วยพันธุ์เขา
นี่กว่านี้แม่มันน่ะ
ความสูงมันหลายปานใดล่ะพ่อใหญ่เพิ่นนอนน้ำบ่เห็นเพิ่นยืนนำกันเนาะ
ก็สิอยู่วัง
ร้อย
105นี่ล่ะ
30 40ได้บ่
นี่ล่ะ
เนาะ
40 50นี่ล่ะ
ลูกเพิ่นตัวใดล่ะ นั่นบ่กำลังขึ้นแม่อยู่นั่นบ่ <laughs> ลูกผู้ลูกแม่พ่อใหญ่
ลูกแม่
ลูกแม่ โอ้เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิได้เบิ่งรูปร่างหางเอวเพิ่น
ลูกมันน่ะลอยมาอยู่
นี่ว่าลูกเพิ่นกำลังนานานวลๆนี่บ่ ตัวน้อยๆก็มู่น่ะ
เออ
ลูกแม่
แม่
พ่อใหญ่ฮ้องว่าซั่นล่ะพ่อแม่ลูก
ฮ้อง35เพิ่นให้28
โอ้เว้าอยู่นี่นี่พ่อใหญ่แล้วฮ้องผ่านไว้35บ่พ่อใหญ่มองฮ้องผ่านบ่
เออบนฮ้อง35
เออมองฮ้อง35แต่ว่าพ่อค้าเพิ่นมาให้แล้วบ่
เพิ่นมาให้แล้ว
28 โอ้ 28,000ก็ยังขายพันได้อยู่
ได้ราคากัน
<laughs> ว่าได้ต่อรองกันอยู่ติคักเตเพิ่นให้ซื้อๆนั่นบ่
เออ
ว่าหันได้ต่อรองกันคักอยู่ เออเพิ่นอันว่า35 35 30ป่ะ
35
เออสามห้อง35พ่อใหญ่เบิดแล้วฮ้อง35พี่น้อง 35,000 บาท โอ้ยเพิ่นพากันกินน้ำพี่น้องเอ้ยคุ้ยพะไยเบิด
กินบุเลือก
ฮะ
กินบุเลือก
กินง่ายครับเด้
กินง่ายกินบุเลือก
เออ
เครือห่มห่อเครือต้นหมาเครือ ยังกินบุเลือกเครือตังนายเครือ
กินเบิด
ไมยราบไป ที่เป็นเครือนะไมยราบเป็นเครือไมยราบเป็นต้นนี่ก็กิน
ไม่ละมันมือเขากระทืบยอบนะ น้ำมันนะ
กินมัดกินบ่เลือกใบ กระโดนใบ ต้นท่มใบยอดท่มยอดยังอยู่ข้างนี่ก็กิน กินบ่เลือก
ใช้กับพะไยตัวใดก็เหรอ
โอ้ยยังนอนน้ำอยู่
เนี่ยขึ้นมาแล้วพะไย
เฮ้ยกำลังขึ้นมาแล้ว
พะไย ยางไปไก่มันจังสีมันจังสีบ่นั่นใส่ละ ไปสีเบิ่งกันนะ
มาจิ้งหรีดขึ้นมาจิ้งหรีด
ซื้อยังก่อซื้อยังก่อ
จิ้งหรีด
โอ้
ลูกแบ็คเซอร์ แล้วก็ คุณ
แม่จิ้งหรีดใช้พะไยตัวนั้นบ่ โอ้
จิ้งหรีด
แม่จิ้งหรีด เพิ่นขึ้นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย35พัน35,000 บาท เปิดราคาขายควายอยู่ท่ามเลยมื้อนี้ <laughs> ไอ้พญายโลเบิดทั้งบ้านดงบัง
นั่นลูกมันตัวนี้
โอ้
ลูกมันน่ะ
ผูขึ้นแม่
แม่
ลูกแม่
ตัวนี้ลูกแม่ นั่นละมันพันเขา
โอ้พูนยางออกก้อนมูลพี่น้องเอ้ย
เงา
เราบ่ห้องแพงหรอกเราว่าเราห้องพานไป35,000
ตามอนมาแล้ว
บาทพี่น้องเอ้ยมาต่อรองเอาเลยเด้อ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไปให้เรา
ไปถ่ายเรื่องคุณเนี่ย
<laughs> หมู่หนึ่งกำลังเรียนมาอยู่บัดนี้
ตามอนน่ะ
ฮะงัวพญหมอนบ่ควายพญหมอนบ่น่ะ
คอยพญามอนน่ะ
ดีบ่ดีมาฮอดบ่ถึงอาจสิขายหลายก็โคมอีกมันบ่ไป มันอึดบ่งเลี้ยงบ่
มันกลับมาถึงกับเอื้อ นั่นลูกตัวแรกมันน่ะ
เออ
ตัวสูงๆเนี่ยน้ำข้นเนี่ยมันลูก
โอ้ลูกแรก
ใหญ่สุด ลูกแรก
พอยังจอกเบอร์โทรป่ะเนี่ย
ฮะ
เบอร์โทรเจ้าของเหรอ
โอ้เบอร์โทรอยู่บ่มีเบอร์โทรน่ะต้องอยู่กับลูกกับแม่
ว่า
กับเมีย
<laughs> พยหมอนเราจักบ่เอาเบอร์โทรแล้วเนาะ
รู้จักอยู่หรอกเบอร์โทรยังน้อย
ครับครับ เอาพญายเบิด คนนี้นะพญายเบิดเด้อรบกวนที่นี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เปิดราคาขายควายเราพี่น้องแล้วก็บ่จักเบอร์โทรอีก เราห้องไว้35,000แต่พอค้ามาให้เรา28,000พี่น้องเอ้ย เอาไปเรียกกล้วยเพิ่นก่อนกำลังจะมาอีกหมู่หนึงเพิ่น โอ้เพิ่นนี่แม่ อันนี้พอคุ้มฝูง โอ้พี่น้องเอ้ย กล้วยพี่น้องทั้งบ้านอัน ดงบัง ส่วนมากที่มีแต่ควายพี่น้อง ควายพี่น้องทั้งบ้านดงบัง น้ำท่วมแล้วเพิ่นหาหมองเลี้ยง เลี้ยงน้ำถนนหนทางนี่แหละ <laughs> ไหนพ่อใหญ่หมอนตัวไหนควายจะขาย บ่ว่า <laughs> ว่า โอ้ ควายตัวควายใหญ่หมอนน่ะ ว่า ไปเราเบิดเราเบิดราคาขายแม่ลูกว่าซั่นว่าซั่น เราไม่มีเบอร์โทร พ่อใหญ่มีเบอร์โทรปะ บ่มีแม่บ่มีเบอร์โทรจักเบอร์พี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
เอาเป็นอันว่าผู้ใดจะได้ควายกับพี่ละพี่น้องทั้งบ้านดงบัง หมู่3ควายพ่อใหญ่โรเบิร์ต ก็เปิดราคาขายแม่ลูก 35,000แล้วห้องผ่านไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถควายหลายหลายทั้งบ้านดงบัง หมู่3ตำบลหนังพ้นไปใส่หนองคาย อ๋อสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาหาเลาะทงเลาะถ้ำ เบิ่งงัวเบิ่งควายของพี่น้อง ทั้งบ้านดงบัง วันนี้มาเบิ่งละน้ำท่วมแล้ว พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ไล่ควายไปเลี้ยงในถนนหนทางนี่แหละพุ่นน่ะน้ำห้วยหลวง อันนี้คือลำห้วยหลวงพี่น้อง สะพานเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ดงบังหมู่3 ขับไปหาหาดสัง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงานว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง ให้อยู่ดีไปแห้งสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆ หาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของลุงอ้วนบ้านนา ขอบคุณครับสวัสดีครับ